เจ็ดไร่ก็ได้ไปเจ็ดเกียนเจ็ดสิบถังเหมือนกันจากที่จะไถแล้ว จากที่พ่อบอกว่าไม่อยาก
บัวลง
อ่าบั่วลงแล้วไม่อยากใช้ด้วยมันเล็ก มันเล็กมากไง
อ่า
มันเล็กมาก
เดี๋ยวตอนนั้นคือพื้นที่เจ็ดไร่ประสบปัญหาบั่วลง
บั่วลง
บั่วลงแล้วก็กำลังจะไถทิ้ง
จะไถไม่ไถจะไถไม่ไถจะเสี่ยงไหมหรืออะไรไหม
ไม่ออกแล้ว
ถ้าพูด ภาษาบ้านๆเราก็คือไส้ตรงกลางมันเน่าพวงไป
ใช่
เน่าเน่า
แล้ว แล้วคันนี้ยไอ้ที่มันจะแทงระแง้แทงอะไรมันก็ไม่มา
แล้ว ทีเนี้ยพ่อเขาก็มาคิดว่านาตัวเองปล่อยมันเถอะสองเกียนสามเกียนก็ช่างสงสารข้าว
อ่า
ก็หนูบอกว่าไม่ต้องไถหรอกเอาไอเนี้ยไปฉีดหนูก็บอกว่างี้
เอาเอาไอ้เนี่ยนะ
นั่นแหละหนูบอกนี่เลยนี่
ตัวเนี้ยนะ
เอาตัวนี้เนี่ยไปฉีดไปฉีดได้สองวันกับโนฟาขวดหนึ่งแล้วก็นี่ซองหนึ่ง
อืม
ฉันยังยุบอก
อ่า
เจ็ดไร่
ให้ไถทิ้งเยอะยังไงก็ไม่ได้แล้ว
ต้นงอกรอบหมดเลย
เจ็ดไร่บัวกินโทมใช้ไปกี่ซองอ่ะ
ซอง สามซองยันเกี่ยวก็คือครั้งนั้นอะซองเดียวเพราะว่า
เออ
พอฉีดไปปุ๊บมันเริ่มแตกหนูก็ไปดึงนี่แม่รากมันยาวขึ้นมาแล้วไอ้ต้นกรอบน่ะมันออกมันแตกมันมันก็ไม่ได้ฟื้นแต่ว่ามันจะมีต้นใหม่
เออ
ที่แทงขึ้นมา
แตกแขนงแตกแขนงขึ้นมาใหม่
แล้วรากมันก็ยาวลงไปแม่ก็เลยบอกงั้นเอาปุ๋ยไปใส่ ก็เอาปุ๋ยไปใส่เอาปุ๋ยไปใส่สองลูก
เออ
แล้วก็ครั้งที่สองอีกสองลูก
เจ็ดไร่ใช้สองลูกเนี่ย
สี่ลูกทั้งหมดเจ็ดไร่ใช้ปุ๋ยไปสี่ลูกยันเกี่ยวแล้วก็เนี่ย
อ๋อ สองรอบรอบละสองลูก
รอบละสองลูกแล้วก็โฟทีเนี่ยสามซอง
อ่า
แค่นั้นเอง
จบ
จบ
จากบัวกินกำลังจะถ่ายทิ้ง
กำลังจะไถทิ้งได้ไปเจ็ดเกียนเจ็ดสิบถัง
เดี๋ยว
เนี่ย
ข้าวเจ็ดไร่ กำลังจะไถทิ้ง
กำลังจะไถทิ้ง
ถ้าไถทิ้งนี่คือศูนย์เลยนะ
สู่เลย
จนพ่อเขาบอกว่าเฮ้ยยาเทวดานี่ว่ะ
<laughs>